สวัสดีครับ วันนี้ครูร่มไทรจะมาสอนนักเรียนสร้างโฆษณา motion graphic เคลื่อนไหวได้ ภายในโปรแกรม Canva กันนะครับ สามารถเริ่มทำด้วยโทรศัพท์กันได้เลยนะผลงานก็จะออกมาเป็นอย่างในรูปนะครับ โฆษณาปากกาธรรมดาธรรมดา แต่พอใส่เอฟเฟกต์แล้วดูสวยงามอลังการขึ้นมาทันที วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมีแอป Canva นี่มีแอป Canva ก่อนนะจากนั้นนะครับเราเนี่ยจะต้องมีไฟล์วิดีโอสำหรับการถ่ายตัวสินค้าของเรานะครับ ในกรณีนี้ครูร่มไทรจะถ่ายจากปากกา1ด้ามนะครับ ที่ครูมีอยู่แล้วกันนี่ปากกาเขอะๆด้ามนี้นะครูใช้ในเวลาในการถ่ายทั้งหมดแค่3วิเอามาหมุนบนมือปกตินะครับ จากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะทำการเข้า Canva นะครับ แล้วก็ search ด้วยคำว่า motion graphic นะครับ MOTION นี่พิมพ์ motion เดี๋ยวคำว่า graphic มันจะขึ้นมาให้เราติ๊กเองนี่อยู่อันที่ 2 เราก็ทำการติ๊กเลือกในหมวดหมู่ของ motion graphic ไป จากนั้นนะครับมันก็จะมีแม่แบบนะครับกว่า 40,000 เทมเพลตซึ่งเราสามารถที่จะเลือกใช้ตามสไตล์ความชอบของเราได้เลยนะครับ มีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะในกรณีนี้ครูร่มไทรจะรวบรัดใช้เทมเพลตแรกที่เป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์อันนี้เลยแล้วกันนะมีเอฟเฟกต์ไฟรอบๆด้วยนะครับ เราจะเลือกใช้เทมเพลตอันนี้มาเป็นพื้นหลังในการโฆษณาปากกาของเรากันนะ ต่อไปนะครับเราก็ทำการแก้ไขนะแก้ไขอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลย แม่แบบมันโฆษณาเบอร์เกอร์ แต่เราจะโฆษณาปากกา เราก็ต้องทำการนี่ครับลบเบอร์เกอร์ทิ้งไปก่อนนะจากนั้นเราก็ทำการกดปุ่มเครื่องหมายบวก แทรกนะครับเป็นในส่วนของอัปโหลดนะครับเป็นไฟล์วิดีโอที่เกี่ยวกับการโฆษณาปากกาของเรานะเมื่อสักครู่นี้ครูได้ทำการถ่ายไฟล์วิดีโอเอาไว้นะครับนี่คือไฟล์นี้นะแนะนำเวลาถ่ายเนี่ยให้ใช้ สีพื้นหลังที่ตัดกับสีสินค้านะเพื่อที่ให้โปรแกรมตัดพื้นหลังในวิดีโอเนี่ยมันประมวลผลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับพอเรามีไฟล์วิดีโออัปโหลดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีก็ไปกดปุ่มอัปโหลดบนนี้นะครับจากนั้นเนี่ยก็ทำการกดปุ่มไฟล์ ปากกาที่เราถ่ายทำมาได้เลยนะแต่ในกรณีนี้นะครับครูร่มไทรมีแล้วครูก็เลือกกดปุ่มอัปโหลดปุ่มนี้ไป นะมันก็จะทำการวางไฟล์เป็นขยับให้เราดูด้วยนะครับวิธีการลบพื้นหลังให้เราไปเลือกที่สัญลักษณ์ FX ครับ Effect ด้านล่างมันจะมีแถบ Background Remover นะครับลบ Background ของวิดีโอภายในคลิกเดียวให้เรามาได้เลือกติ๊กเราก็ติ๊กไปเลยครับนะปล่อยให้โปรแกรมนะครับมันทำการลบพื้นหลังของเรานะปกติก็จะใช้เวลาตามขนาดของไฟล์วิดีโอเนาะถ้าไฟล์วิดีโอมีขนาดใหญ่มันก็จะลบไปได้ นานขึ้น แต่ถ้าไฟล์เล็กก็จะลบไวหน่อยนะครับ อันนี้ไฟล์วิดีโอครูมันมีขนาดเล็ก มันก็เลยลบได้ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ลองมาทำการกดปุ่ม play ด้านบนขวาดู นี่ก็จะเห็นว่าโปรแกรม Canva นะครับ มันก็จะทำการลบพื้นหลังวิดีโอ พร้อมกับการใส่เอฟเฟกต์ด้านหลังนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ให้กับสินค้าของเราได้เลยนะ ต่อไปเราก็ทำการปรับเปลี่ยนข้อความนะครับ จากแม่แบบให้เป็นข้อความของเราเองนะอาจจะเริ่มต้นด้วยการนี่ครับเปลี่ยนข้อความด้านบนนะซูเปอร์ตรงนี้เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่าปากกา เทพ2023 นี่แบบนี้ เอาไว้บรรทัดบนสุดเลยนะครับ นะส่วนกลุ่มข้อความนะครับ ต่อมาก็อาจจะ อันไหนจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็เก็บไว้อันไหนไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่ต้องเก็บนะอย่างเช่นอันนี้ไม่ต้องเก็บครับ เราอาจจะลบทิ้งได้เลยนะแล้วก็ไปตกแต่งในส่วนของแม่แบบที่เป็นสีแดงนะครับ เราอาจจะพิมพ์คำว่า ใช้แล้วสอบได้ ใครๆก็อยากสอบได้ ใช้แล้วสอบได้ใส่เข้าไปนะปั๊บเสร็จปุ๊บใครอยากจะพิมพ์ผิดครับขออภัย ใช้แล้วสอบได้นี่จากนั้นถ้าอยากจะใส่เอฟเฟกต์ข้อความนะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนด้านล่างนะแล้วก็ไปดูในส่วนของเอฟเฟกต์นี่เป็นรูปไม้กายสิทธิ์นะครับ เราสามารถที่จะใส่อะไรได้บ้าง ใส่เงา ใส่ขอบนะครับ ใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวหนังสือนะครับ ใส่เงาสะท้อน ใส่กรอบข้อความนะครับ กรอบข้อความเป็นสีอะไรดีอ่ะเดี๋ยวครูจะลองเปลี่ยนเป็นสีขาวนี่แบบนี้เอหรือสีเหลืองดีนะครับ ลองเปลี่ยนเป็นสีเหลืองดูสิ แบบนี้ก็ดูเน้นๆนะครับ ดูเด่นชัดดีนะเนี่ย เสร็จสรรพนะครับ เราก็ทำการย้ายปากกาของเราถ้ามันใหญ่เกินนะครับ หรือว่าเล็กเกินก็สามารถที่จะเลื่อนมุมบนมุมล่างเพื่อปรับขนาดให้มันเล็กใหญ่ตามความต้องการได้แบบนี้นะ จากนั้นนะครับพอเสร็จสรรพหมดทุกอย่างลองกดปุ่ม play ด้านบนดู และปล่อยให้โปรแกรมนะครับ มันการประมวลผล นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมุนมาแล้วนะครับ เราก็จะได้โปสเตอร์ที่เป็น motion graphic นะต่อยอดมาจากรูปแบบภาพนิ่งนะครับ เพราะว่าภาพนิ่งเนี่ยบางทีธรรมดาไป แต่เราใส่เป็นเอฟเฟกต์ภาพเคลื่อนไหวก็จะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่เพียงเท่านี้เราก็ได้โปสเตอร์เคลื่อนไหวแบบเท่ๆละนะครับ กดปุ่มดาวน์โหลดบนขวา นะครับ สามารถที่จะเซฟเป็นไฟล์ MP4 ได้เลยนะครับ ความขนาดปรับขนาดก็สัก 720 ก็พอเนาะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ กดปุ่มดาวน์โหลดนะแล้วก็ให้โปรแกรม Canva เนี่ยเซฟ โปสเตอร์ขยับได้นะครับ มาเก็บไว้ที่อุปกรณ์ของเรานะแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในการโพสต์ลงเน็ตนะครับ หรือว่าส่งในกระทู้ใบงาน Classroom ของเราได้เลยนะครับ ลองทำกันดูนะครับนักเรียน